เอาผู้ต้องหามาแถลงสู้คดีอยู่ข้างล่างใต้ถุนสภาเนี่ย มันอะไรเกิดขึ้นในประเทศไทยผมไม่รู้ ผมก็เป็นคนมีวิจิตใจเหมือนกันแหละนะ ถึงแม้ผมจะเป็นนายกรัฐมนตรีก็ตามผมผมทนอย่างที่สุดแล้วล่ะ นะทุกท่านก็รู้นิสัยผมอยู่ผมเคารพท่านให้เกียรติท่าน แต่การให้เกียรติ ผมให้เกียรติท่านผมให้เสมอ ท่านรู้จักการให้เกียรติคนอื่นบ้าง เมื่อเช้าเนี่ยนั่งอยู่ในห้องนี้ก็มีโป๊กเวกโป๊กเวกด่านายกไล่นายกออกออกทันทีออกไปทันทีเนี่ย มันใช่เวทีไหมผมไม่รู้กัน ผมเลยไม่รู้ ทำอะไรได้บ้างที่รัฐสภาเนี่ยผมไม่รู้ตอนนี้ ท่านประธานก็ทำหน้าที่อย่างเต็มที่ เมื่อกี้ก็ไปแถลงข่าวกันข้างล่าง เอาผู้ต้องหามาแถลงสู้คดีอยู่ข้างล่างใต้ถุนสภาเนี่ย มันอะไรเกิดขึ้นในประเทศไทยผมไม่รู้ นะท่านประธานดูแลไม่ไหวหรอกครับทุกคนต้องช่วยกัน โอเคนะครับเดี๋ยวถ้ามีปัญหาต่างๆก็ตามผมก็มอบหมายให้ผู้ที่เกี่ยวข้องได้ชี้แจง ผมก็คงแค่นี้ถ้ามีอะไรผิดตกบกพร่องผิดพลาดก็ขออภัยไว้ณที่นี้ด้วยแล้วกัน นะ